แจกพิกัดแหล่งช็อปเฟอร์นิเจอร์ราคาดีที่ Mega Furniture Market ศรีนครินทร์ตอนนี้เขามี Mid Year Sale ลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักการแต่งบ้านเลย เพราะว่าเขามีสินค้าตัวโชว์ที่คุณภาพดี และมีให้เลือกหลากหลายดีไซน์แต่งบ้านแต่งคอนโดมาที่เดียวครบจบที่นี่เลยค่ะ
ใครที่กำลัง
แล้วราคาตอนนี้คือดีมากเพราะลดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ราคาเราตาวาวปลุกไฟความเป็น
เห็น
interior สาวขึ้นมาเลยค่ะทุกคน เพราะที่เนี่ยเขามีครบไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานเก้าอี้กินข้าวข้าวแบบเป็นเซ็ตราคาดีสุดๆ
โต๊ะกิน
จะแต่งบ้านแต่งออฟฟิศแต่งร้านค้ามาที่นี่คือมีครบหมด นอกจากนั้นก็มีพวกลิ้นชักโต๊ะเตียงต่างๆ คือมีครบแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกได้ครบทั้งหลังจริงๆพิเศษเมื่อช็อปครบ
จริง
หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปมาจากคลิปนี้ บริการจัดส่งฟรี ยี่สิบ กิโลจากพิกัดโชว์รูม พร้อมสะสมแต้มหลังหักยอดซื้อแล้ว แลกรับรางวัลบัตรของขวัญมูลค่าสูงสุด สองพันบาทสินค้าตัวโชว์เขายังมีโซนสินค้าใหม่ด้วยนะคะ
นอกจาก
ที่เป็นแบรนด์ดังมัดรวมไว้ที่นี่ราคาดีสุดๆสำหรับโปร Mid Year Sale มีถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้น รีบมาด่วนที่ Mega Furniture Market ศรีนครินทร์เดินทางง่ายใกล้ บี ที เอส อ่อนนุช